พี่กุ๊กกำลังมาเจรจานะครับ เกี่ยวกับการเล่น zipline ว่าจะโหนเดี่ยวหรือว่าจะโหนแบบจิบกาแฟไปด้วย ตกลงแล้วเอาไงพี่
เดี๋ยวเขากำลังคิดอยู่
มาถึงแล้วจัดเลยพี่
อย่างเดียว
มันเท่าไหร่พี่
คนละ2,000ถ้ากินกาแฟเอา
อ๋อ ถ้ามีแบบ
คนละ
โต๊ะคนละ2,000
ไปได้ทีละสองคนเหรอ
อ๋อ
ไปทีละสองคนแล้วคนละ 2,000
สองคน
ไม่ได้เล่นอย่างเดียวก็ 1,100
ถ้าเล่นเดี่ยวไม่มีกาแฟไม่มีคอนเทนต์อะไรเราโหนสลิงอย่างเดียว
1,100 1,100
แค่1,100พี่
เรารับเงินไทยเงินกีบเงิน US ดอลลาร์
เห็นไหม ตกลงเล่นใช่ไหมครับพี่ เฮ้ยเราได้ผู้กล้าแล้วนะฮะ เดี๋ยวผมจะตามถ่ายโดรนให้นะพี่นะ โอเคที่สุดแล้วพี่กุ๊กก็ตัดสินใจนะครับหลังจากนั่งชั่งใจอยู่ตั้งนาน
ไม่มีเพื่อนไง
จริงๆผมก็อยากไปด้วยแต่ว่าอยากเอาบินโดรนไล่ถ่ายให้มากกว่าเล่นที่ภูผาม่านไปแล้ว
ใช่ นะ
อันนี้ก็เรามาในรูปแบบของการจิบกาแฟ
โอเค
พอดีเราได้คุณหมอนะครับ
ต้องลอง
คุณหมอจากบุรีรัมย์นะครับ สวัสดีครับพี่โอ้นี่คือหน่วยกล้าตายเพื่อคนแรกเลยฮะ
ถ้ามีเล่นผมก็ไม่เล่นนะเนี่ย
ถ้าคุณหมอไม่เล่น พี่กุ๊กก็จะไม่ลงนะครับ วันนี้นี่ให้ดูซะบ้าง ว่าไผเป็นไผเนาะเอาเตรียมตัว
นะ
ก่อนที่เฮาสิเบรกนี่สิมี staff คนหนึงไปถ่ารับอยู่ฝั่งนั้นครับเพิ่นใส่สัญญาณกับเฮาเฮาสิมีสัญญาณการใช้อยู่3สัญญาณเบรกบ่เบรกยกขา ยกตัวอย่างเฮาโหนเข้าไปครับใกล้ๆสิฮอดแล้วเพิ่นให้สัญญาณเบรกเบรกแบบนี้ แสดงว่าให้เฮาเลื่อนมือมากดลง ครับเบรก แต่ถ้าเฮาโหนไปแล้วเพิ่นกางแขนแบบนี้คือบ่ต้องเบรกครับจับอยู่บ่อนเก่า บ่อนเก่านี่คือบ่เบรกและทุกครั้งที่เขาไปใกล้ฐานนะครับ อันนี้บ่ต้องรอสัญญาณ บางที่เพิ่นก็เสียสัญญาณมือแบบนี้ คือให้ยกขา อันนี้บ่ต้องรอสัญญาณครับให้ยกขาเลยเพราะว่าย่านขานี่ไปชนกับตัวฐาน และมีข้อห้ามเด็ดขาดอยู่หนึ่งข้อครับ เวลาออกตัวไปห้ามให้มือไปจับสายสลิงบ่ว่าสิเป็นข้างหน้าหรือว่าข้างหลังบ่ให้โดนเลย โอเคป่ะครับ
นี่คือวิธีการก่อนที่เราจะโหนสลิงจริงๆเราก็ต้องมีการฝึก เพื่อความชัวร์ที่สุดนะครับ นี่เป็นการซักซ้อมนะฮะซักซ้อมยกขายกขา
ยกขาครับ
อย่าลืมงอขาด้วยนะครับอย่าลืมงอขาเบรกเบรกเบรกโอ้อยู่ผ่านทั้งคู่นะฮะผ่านหมดเลยนะฮะ เพราะฉะนั้นเราได้เทคเดียวแล้วผ่านเลยเราจะไปลองของจริงกัน ในอีกไม่อีคือใจต่อไปนี้ ไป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 
ต่อชุดครับผมเสร็จแล้ว
ไปครับพี่มา
โยน
เอาไว้ไป
สู้ๆครับสู้ๆ การของน้ำตกตาดฟาน ใครที่ยังลังเลอยู่รีบมาเลยนะครับ มาแล้วนะครับผู้กล้าของเรานะฮะ เป็นไงบ้างครับพี่ สนุก
ฉีดยาให้ฉันตายไปเถิดหมอ
แน่นโอ้ยถามความรู้สึกหน่อยพี่กุ๊กเป็นไงเล่น zipline
คุ้มคุ้มตอนแรกว่าจะไปเล่นแต่พอไปจริงๆคุ้มว่ะ
ที่ ผมเห็นอิจฉาเลยเพราะว่ามันนั่งนาน
นานนานนาน
ประมาณ10 นาทีได้ตรงนั้นเนาะ
แล้วก็บอกว่าต้องไปกับไกด์เราจะได้รูปสวย
อ๋อใช่ใช่ใช่
ถ้าไปกับคู่กันอ่ะมันจะไม่สวยมัน
ไม่ได้หรอกเราไม่รู้มุมแล้ว control ไม่ได้ใช่ใช่
ไม่ได้ มันขี้ย่าน control ไม่ได้
ถ้าไปกับพวก
ไกด์อ่ะโอ้โหได้รูปสวยเลย
สุดยอดเลย
เขาบอกว่า ดีมากดีมากคุ้มคุ้ม
อิจฉาเนาะ 2,000ถ้าจิบกาแฟถ้าไปโหนไปอย่างเดียว
1,100
1,100ไม่มีอะไรด้วยผมเห็นกรุ๊ปนั้นไปผมว่าสู้เราจิบกาแฟดีกว่า
โทนไป เพิ่มอีก 900มาทั้งทีละจัดไป
เออ โอ้เสียดายเสียดาย
ตังขอบคุณมากกับคุณการศึกษาในครั้งนี้
จ้า
เดี๋ยวคืนให้
ไป <laughs> โอ้ย
แล้วไปไหนเจ้าไปถึงที่ตัว
ข้างนี้เห็นไหมหลงทางแล้ว นี่เลยนะฮะเราอยู่ตรงนี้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 นี่โอ้ย
เราต้องไปสุดท้าย
ตาดฟานโอ้ยกลายเป็นรีสอร์ทเลย ตรงนี้มันจะมีที่พักด้วยนะ
อืม
ที่พักเขาทำเป็นรีสอร์ทตรงนี้เลย เสียดายเด้น้องไก่กับ น้อง
น้องไก่กับน้อง
อะไรนะ เชอรี่พิงกี้
ไม่มาเนาะ
ไม่มา
โอ้พี่ว่าจะ ช่วยทาเส้นเรียบลายหน่อยไม่เป็นไรน้องโอกาสหน้า
เห็นไหม สนุกมาก โอกาสหน้าโอกาสหน้าเห็นไหมเพราะว่าสนุกจริงสวยมากคุ้มนะ
เดี๋ยวพี่มาใหม่ ครับ
2,000 บาทไทยได้ไปนั่งจิบกาแฟเว้ย
ใช่
เนาะ
นะฮะ
ไปเถอะ
สาวเล่าไต
เอา
เฮ็ดบาป
ออกมาก็จะมีร้านขายของฝากนะครับขวาซ้าย
ยาดอง
เฮ้ยกุ๊กมีอะไรเนื้อฟานเนื้อฟาน
นะ
มาดูเนื้อฟาน
เนื้อฟานคืออะไร
เนื้อเก้งเนื้อกวางน้ำตกตาดฟานนะที่มาของชื่อน้ำตกก็คือนี่แหละมันมีฟานมากินน้ำที่นี่เยอะ
โอ้ อ๋อมีฟาน
เขาก็เลยเรียกว่าน้ำตกตาดฟาน อันนี้เป็นเนื้อฟาน
เนื้อฟาน อันนี้เป็นยาดอง
โอ้โห
โอ้
ดองโสมนะฮะ
จะเป็กได้ปะลองได้ปะ
นั่นลองได้อีกแล้ว
ลองซิมได้ปะครับ สบายดี
นี่พามาดู
อะไรอะไรอะไรอร่อย
สบายดี
เอ้ยอะไรดี
โอ้ยคนเก่งนะอันนี้ฟานน้อยบ่เนี่ยฮะฟานน้อยบ่
ตัวน้อย
โอ้ยตัวน้อยโอ
ตัว เออ้
ยไปเล่นน้ำ
อันไหน
นี่เนื้อฟานนะฮะ เนื้อฟานลมควัน
อันไหนที่มัน
คล้ายๆกับเนื้อวัวเนื้อควายเนาะแต่ว่าแม่นบ่
โดย
แม่เนื้อฟานบ่
โดย
ขออนุญาตดมเบื้องกินเด้อ
เอ๊ะอยู่ด้วย
กลิ่นก็
คนดาวเอินฟ้าน
คนไทยก็เอิ้นฟานคือกัน
เก่ง
เก้ง
โดย
เก้งกวาง
อันนี้ไส้ข้า
ตระกูลเดียวกัน
อันนี้ไส้ข้ากว่า
โอ้ เนี่ยฮะที่มาของน้ำตกตาดฟานก็มาจากตรงนี้แหละ
อันนี้ไส้ข้ากวางอันนี้บอกมาลอง
คุณหมอครับคุณหมอ
ลองลองลอง
มาจิบอันนี้ก่อนครับแก้เมื่อย
ลองลองลอง
เป็ดยาลอง
พอแล้วพอแล้วพอแล้วไล่พดตายพอปะเนี่ย
ครับ มาครับเราจะได้รู้ว่าเรามาถึงตาดฟาน
มาครับ จิบจิบ
โดยสมบูรณ์แบบ
เรานะครับ
นี่พี่
มันคือจังของไทยบ่
มาลองเบิ้งลองนะ
ดองไม่ ต้องลองพี่ถ้าไม่งั้นไม่ มาไม่ถึง ลองครับจิบ
บาดคอ นี่มันก็อย่าง
ลองดูครับโสมพี่
ลองดูลองดู
โสมมาจากที่ไหนครับดักจึงบ่
ลอง ไม่มี
เป็นโสมปลาของพื้นที่เขาเอง
อ๋อโสมปักซอง
โดย
เอาครับ
อันนี้คืออะไรคะ
เอาเบิ้ง
คุณหมอครับลองเบิ่งดูเอ้ย
อันนี้
ลอง
เขากินได้กับว่ามีปัญหาหรอก
อันนี้อะไร
เออโอ้คุณแก้มเอา
เอาเอ้ย
มันก็หลายคู่
โอ้ยกับสองคนจิบก็ได้เอ้ย
เอาไปสองคนจิบคนละครึ่ง
เดี๋ยวขาเดินขา
เออเอารถ
ในขาดึงขา
นี่จ้ะ
นี่มา
นั่นโอ้
เปลี่ยน
นี่เนี่ยจ้า เวทีอีกก็ได้
มาเอานี่ก่อนก็ได้
เอานี่ก่อน
เอาลอง
ลองก่อนพี่
มันเยอะไปค่ะน้องมันเดี๋ยวเสียของมันเยอะไป
โอ้ยปึ๊บเดียวเหมือนกินน้ำเปล่าครับ
เออ
นี่มันเหมือนเหล่าโทเลย
โอ้
ลองดูพี่เป็นไง
บกผมดียัย
ชมชิมแล้วบอกด้วยหนึ่งสอง
รสดีรส
หนึ่งสอง
มีน้ำปะ
โอ้ย
โอ้
เอาก่อนเร็วๆ
เอา เนี่ย
เอา หนึ่งสอง
เดี๋ยวเปิดให้เอา โอ้ยใหญ่
เนาะสุดหล่อเนาะโอ้ย
มันบอกแหงคือเหล้าข้าวหรอก
เฮ้ยอย่าให้คนเดียวกินต้องสองคน
แซ่บ
เอาด้วยครับเอาด้วย
กินแล้ว
มาสองก็อ้าวพอโอ้โหโทษนะฮะนี่ฮะเหมือนเราเป็นเจ้าของเองเลยชิม
พอ
บอกว่า
ดูนะครับ
กินซิมแล้วก็บ่
ไม่ไป
เราขาวบ้านเรานั่นแหละ
ซื้อเขาเลย
ลองดูพี่
แต่โบคุ้มนะแต่โบเขาเรียกว่าโบ
หนึ่งสอง เอาให้หมดพี่
แต่มันโบเจือนนะโบเจือนนะ
เป็นไงครับ
แล้วพอลองไอ้กวางเนี่ยนะ
เฮียกินไม่ได้เลย
โอ้ย เนื้อกวางเนื้อเก้งเพิ่นขายยังไงครับขายยังไงเป็น
ให้เมื่อโทษเลย
เป็น
เป็นโทค่ะพี่
โถบ่เจ้ามันจะมีสามขนาดอยู่อันนี้1,300ค่ะเป็นเงินไทย
โดย เอา 1,300 บาท
อันนี้ 1,600ถ้ากวดใหญ่
นี่
ถ้า
อยู่
กินง่ายกว่า
ดองกล้วย
ดอง
เหล้ายาดอง
1,900
ขา
บ้านเรา
กินง่ายเหรอ
ดองด้วยอะไรนะ
ง่ายกว่า
เป็นสมปลา
เอาไหมครับพี่เอากลับไปไหมฮะ
อันนี้ร้อยเดียว
นี่เขานี่พี่
อันนี้ร้อยเดียว
ร้อยเดียว100 บาทไทย
อันนี้แรงอันนี้แรง
ร้อยเดียว
เอาให้พี่ต้อง
100 บาทไทย
เออ
เอาข้ามด่านนะไหมนะได้ไหม
เอาให้พี่ต้อง
ทำได้ลูก
ได้เหรอ
แม่นได้
ไปเลย
มันเอาข้ามด่านได้ใช่ไหม
ได้เขาลองเขารับประกันถ้าไม่ได้แล้วก็ยกโซตรงนั้นนะพี่
ได้ เกี่ยว
อันนี้ 200
เอาพี่
เดี๋ยวมาถือไป
โดย
มีสองขนาด
พี่ต้องซื้อของมาฝาก
อ่า
โอ้โห
แม่
มา
ดู
จะเอา
หายังนะ
เจียบเอากระลาห่อให้
โอ้ย เอาครับขวดละ100เองอะพี่ของฝากตาดฟาน
ซื้อฝากพี่เกียบ
ใช่
เดี๋ยวพี่เอียง สาวมะนาว
โอ้ยจะแม่นอารมณ์ดีเนาะสุดหล่อเนี่ย
เออ
คักหลาย
ซื้อฝากหัวหน้าแล้วพี่เมย์
เอาครับพี่
รับรองพี่ได้ลาหยุดยาวแน่
เห็นปะ
เอาสักขวดนึง
อยากเรียนที่ท่องเที่ยวบ้าง
ไปไหม
เอา
น้องไหนเห็นบ่แก้วอันนี้อย่างค่ะ
อันนี้คืออะไรคะอันนี้
นี่
พอดีเป็นกระชายดำ
ลองเหมือนแม่งลอง
กระชายดำ
หัวทิ่มนะ
ลองแล้วบ่ซื้อนี่ครับ
กูว่าพี่กุ๊กกูเนี่ย
กระชายดำ
ตังเหมือนแล้วเลยเหรอ
เมา
กระชายดำแก้ปวดแก้เมื่อนตามคอ
ใหญ่
อันนี้ลูกอะไรครับนี้น่ะ
เป็นแมคคาเดเมียจ้ะ
เออพี่เมย์
เมคคาเดเนียของปากซีปากซอง
แม่ของพื้นที่เฮาเอง
ไม่
ของพื้นที่เลยปลูกเองบ่ครับหรือว่าธรรมชาติ
จน ปักเซ่บ่มีอยู่มีแต่พื้นที่ของปักทองจ้ะ
พี่จะหลอกเมาดีนะอย่าเพิ่ง
ปากซองโซนนี้คือเป็นเขตปากซองแล้วเนาะ
โดย
เชื่อแกนะ
อ๋อปากเซข้างล่างเนาะ
ทอง
อันนี้ผมบอกว่าย้าย
โอเคน้ำผึ้งกับน้ำผึ้งป่า
เดี๋ยวมันนวดไปดิ
งั้น
แก้ปวดแก้มึน
ฟัง ที่หา
เห็นนะ
อ้าว
5,000น่ะ
เป็นดอยเป็นอัน
ฟิว
กลิ่นเป็นไงพี่
พี่ขับรถอะไรมาบิ๊กไบค์
กินเหมือนนั้นแหละค่ะ
ไซส์บิ๊กไบค์สอง
เหมือนสมอ่ะ
เหมือนกันใช่ไหม
พี่
ใช่
ก็คือหนักเรื่องของไอ้นี้ด้วยใช่
มีอาชีพท่องเที่ยวใช่ไหม
ไม่พี่มีงานประจำไปแล้วแต่พี่เที่ยวด้วย
ไหม เอาพี่หนึ่งสองงับ
อ๋อ อยากทำแบบพี่อะแต่หาเวลาไม่ค่อยได้เลย
อ๋อ
เป็นไงพี่
นี่แรงกว่า
นั้นอันนี้แรงกว่าโอเคครับเราช่วยเหลือชุมชนโดยการอุดหนุนไป1ขวดใหญ่นะครับ
นะ อยากอุดหนุนอยู่แต่ตังค์หมดแล้ว
เห็นนะ เอาไว้
หนึ่งแก้ว
ตังค์หมดแล้ว
เอาแม่เอาแม่
จี
50,000 กีบลูก50,000 กีบ
50,000
50,000 กีบ เอาไว้
นะ
เอาไหมเอา
ถือตัว
คือตัว
โอ้มีตังค์แล้วตังค์หมดแล้ว
เอาได้เอาของผมนี่เอาไปเอาอีกคนนึงแม่
ครับ คุณติมด้วย
โดย
โดย
เท่าไหร่ก็เหลือทำนี่นะตังค์50,000ป่ะ
แม่น50,000 กีบ 50,000ลูก
โอ้พอดีเลย
แล้วพี่ไปเที่ยวไหนกันต่อ
กินข้าวเดี๋ยวกลับแล้ว
กลับอันนี้ครับพี่
กลับไปไทยเหรอคะ
เดี๋ยวกลับแล้ว ใจมาก
โอ้โห
เซบองลายเซพัก
เท
ที่
เนี่ย
ครับ
ไหนคะ
อันนี้เป็น
ลาวนี่เหรอ
นี่แหละอัตตปือ
โสม
เป็นสม
เนี่ยเห็นไหม
ได้ละ
ธรรมศาสตร์
โสมจากเมือง
ลุงเปิดให้ดูหรือเปล่า
เซกองปากซอง
แต่มันไปยากไปยากมาก
เมืองปากซอง
เราต้อง
อ๋อ
แต่มัน
เช่ารถไปเหรอคะหรือว่า
ดูนะฮะลองดูชิมก่อน
โคตรอลังการอะ แบบสุดอะ คือเห็น
กลิ่นมันเหมือนกับ
ถ้าเห็นน้ำตกจบอ่ะคือไม่อยากเห็นที่อื่นแล้ว
กระเทียมดองกลิ่นเหมือนกับคล้ายๆกระเทียมดองรสชาติมันก็ไม่มีอะไร เย็นๆเอาไหมฮะ
สดมันจะออกหวาน
นะไอ้กุ๊ก
กินกันเหรอ
แต่ว่ากลิ่นอันนี้ออกมาด้วย
ทำไมมันเหมือน
เอ้าแล้วเอาแนวอันนี้เด็ก
กลิ่นมันเหมือน
แม่ใส่ให้
เดี๋ยวคนใส่แล้วคนใส่แล้วอ๋อใช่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 พี่เหมือนบัวหิมะใช่ใช่
เจ้ายิ้มเข่าเตี๋ย
เพื่อนหิวเข่าอะไร ไปจ่ายตังค์เพื่อนหมดหรือยังครับ
อ๋อจ่ายยัง
โอ้ยตายแล้วคุณหมอเนียนแล้วคุณหมอไปดูเนื้อฟานยังครับ นี่แหล่งที่มาของน้ำตก
มันเลยยังเกาะ
น้ำตกตาดฟานเนื้อฟานเนื้อเก้งครับพี่ อันนี้มีให้ชิมไหมถ้ามีให้ชิมสงสัยจะได้ซื้อ
ยางปะ
มีเฮ้ยมีให้ชิมด้วย เอาโอ้
ชิมด้วยหนูไม่กล้า
คุณหมอครับคุณหมอมาทั้งทีแล้วขนาดเมื่อกี้ก็ไม่กล้าอันนี้มันไม่ได้ทำให้กินแล้วดิ้นเลยครับคุณหมอกิน ถ้าใครกินเนื้อลองดูแบะฉีกฉีกฉีกให้ กินมันเหมือนกันเลย
มีข้าวเหนียวป่ะ
เนี่ย <laughs> ว่าแล้วว่าน่าชิมเลยเอาเขาเอาจริงได้ครับตายแล้ว ไม่เอาไอ้ เอาเดี๋ยวว่ากูไม่เอาอีกหลอกให้แต่คนอื่นกิน
นี่คือ
เนื้อฟาน
เนื้อฟานคือหรือเนื้อกวางนั่นเอง
เนื้อเก้งเนาะบ้านเราเรียกเนื้อเก้ง จากคล้ายๆโอ้ ผมว่าไม่ต้องไปไหนแล้วดูข้าวกระสอบหนึ่งเลยนะฮะตีปักใหญ่เลย
พอแล้ว
ถ่ายรูปสิ
หอมดีเหมือนกันนะครับคล้ายๆกับเนื้อวัวแหละ
เอาใส่ให้
กลิ่นดี
ส่งให้หรอก
ทั้งโสมทั้งโสมทั้งเนื้อฟาน ใครที่เดินขึ้นมาจากน้ำตกตาดฟานนะครับร้านจะอยู่ฝั่งซ้ายมือเดินเข้ามาจะมีซุ้มอาหารตรงเนี้ย
ตรงนี้พี่
ซุ้มยาดอง
ตรงซุ้มอาหารตรงเนี้ย ก็จะมีเลย
พี่ทำได้กับลูก
สุดยอด คือหลายเนาะ
มาแล้ว
ให้ไฟให้ไฟไฟหน่อยไฟหน่อย
เทคกัน
ไฟแท็ก ไป
แล้วถ่ายรูปเล่าก่อน
บายบายครับขอบคุณนะครับขอบคุณครับ
ขอบใจหลาย
โดยมื้อหน้าสิมาเที่ยวใหม่เด้อ กลับเลย สถานีต่อไปเรากินข้าวครับ กินข้าวกินเฝอเราต้องเติมปลาร้าเข้าเส้นเลือดหน่อยถ้าไม่มีปลาร้าเราหมดแรงฮะ
มื้อสุดท้ายในลาวแล้ว
มื้อสุดท้ายของเราที่
ลาวจบด้วยส้มตำบักฮุง
ลาว
ต้มเนื้อ ก้อยเนื้อ
ลาบ
ลาบเนื้อตัว อ้าวพี่น้องสอยฟังสอยยาวยาวเด้อนางเด้อเด้อนางเด้อ
กิน
งาบ
สำหรับกับข้าววันนี้ทั้งหมด 100,000
8,000
108,000มาเอ้ยเอา แสนกับ 8,000 กีบเนาะเอ้ยเนาะ แป๊บนึงเด้อเอาอันนี้ หมื่น นั่น กินเสร็จแล้วยังมีทอน ซื้อร้านอย่างเอ้ยนี่ชื่อร้านอย่าง
ร้านมุกลา มุกลา
มุกลา ร้านมุกลาทางเข้า น้ำตกตาดฟานออกมานิดนึงอยู่ฝั่งขวามือตรงอร่อยกับข้าวอร่อยพวกผมมากินกัน2 วันติดแล้ว นี่คือความงดงามของวัดภูสะเหลานะฮะ นอกจากมีวิวที่สวยงามแล้ว ตัวโบสถ์ก็สวยงาม เนาะ บริเวณรอบๆต้องบอกว่ามีจุดชมวิวให้เราได้ ชมเมือง ปากเซได้อย่างจุใจ นี่เห็นนะ ถ้าเราลงเมื่อกี้ตัดสินใจลงไปเราก็จะไม่เจอวิวนี้ อันนี้เราเป็น ของรอบของเราเนาะ
เอ้าน้องต้องการ
โดย แป๊บหนึ่งเด้อ สุดยอดเลย สบายดีไอ้ โอ้จุดไฮไลท์ของที่นี่เลยบอกครับนี่ บอกโอ้มาเห็นวิวนี้ดีกว่าตรงองค์พระอีกเนาะ โอ้ เดี๋ยวผม ฝากช่องน้องเพื่อนก่อนนะ เพื่อนชอบบิ๊กไบค์เหมือนกัน โอ้โห ที่นี่สวยจริงๆ ถ้าพระอาทิตย์กำลังตกดินเนาะมันสะท้อนกับ สายน้ำนี่ต้องแบบสุดยอด งาม ดูอาการของคนผิดหวังจากสาวลาวใต้นะครับ ก็จะประมาณสไตล์นี้ครับเหงาเหงาซึมซึม วัดภูสะเหลาเป็นอีกหนึ่งจุดไฮไลท์ของการที่จะมาเที่ยวเมืองปากเซและปากซองนะครับ ถ้าเรามาจากเมืองไทยวัดนี้จะถึงก่อนที่เราจะข้ามสะพานมิตรภาพลาวญี่ปุ่น จุดไฮไลท์ของที่นี่ก็คือจะมีวิวที่สามารถมองเห็นเมืองปากเซได้อย่างชัดเจนนะครับ และก็มองเห็นสะพานได้อย่างสวยงามมากๆเลยนะฮะ ใครที่มาเที่ยวที่นี่ไม่ควรพลาดโดยเด็ดขาด สำหรับการเดินทางของผมกับพี่กุ๊กต้องบอกเลยว่าเป็นการเดินทางที่ยาวนานมากๆเลยนะฮะ และก็ถึงเวลาที่พวกเราต้องเดินทางกลับเมืองไทยกันแล้ว เดี๋ยวโอกาสหน้าพวกเราจะมาเที่ยวกันใหม่นะครับ ใครที่มีแผนจะมาเที่ยวเมืองลาวนะครับ กดติดตามช่องผมได้เลยนะฮะ สวยเนาะ นี่ฮะวัดภูสะเหลา สำหรับเพื่อนๆที่จะตามรอยก็ มาครับ ข้ามสะพานมาแล้วก็เลี้ยวซ้ายทันที
กัมพูเดียเลย
ฮะ
นึกว่าเกาหลี
กัมพูเดีย บ๊ายบาย See you again. Have a good trip.
I love you so much.
อือฮึ
นี่เรามองกันแม่
สาวกัมพูชานะครับ
เราจะมองกัน
ชนรถชนเสาไปเนาะดูสภาพไอ้คุกนะเห็นสาวเนี่ย ไอเอ้ยฝั่งนี้ <laughs> มาถึงแล้วนะฮะเก็บค่า ผ่านด่าน ตรงนี้ไป
พวกเราเดินทางมาถึงยังหน้าด่านก็เกือบจะมืดแล้วนะฮะ เป็นเวลา 5:30แล้ว ต้องรีบไปทำเรื่องข้ามด่านที่ประตูตม.เลยนะครับ เดี๋ยวเจ้าหน้าที่ไม่ให้เราข้ามไปประเทศไทย คงได้นอนลาวอีกคืนแน่ๆ
ผมไม่รู้ว่าเข้าประตูฝั่งไหนเนี่ย ไว้ทางใหม่นะฮะ เข้าภาษีตรงนี้หรือเปล่า คืนใบยังคืนใบยังเดี๋ยว ใบอันนั้นน่ะคืนหรือยัง ใบอ่ะ มันจะมีใบที่เข้าออกอ่ะเราต้องคืนใบที่ป้อมนี้ ไม่งั้นเดี๋ยวเราเข้ารอบหน้าเราจะยากมันไม่ได้แจ้งออก อันเดียวใบเดียวพี่ ใบเดียวใบเดียว ใบเดียวใบเดียวใบเดียวไปที่แบบ ภาษีน่ะ ใบนี้ ใบนี้ใบเดียว เพราะว่าเราปั๊มหมดแล้วพี่
อ๋อแล้วจะแกเลือก
ครับผมครับ
เราจะหัวหน้าเลย
ขอบคุณครับ
เอาดูนะ
ไปด่านไทยเฮาฝั่งนี้เนาะ ขวาน้อย
ไทยเอาอย่างเดียว
ฮะ ไทยกับพาสปอร์ตอย่างเดียว หลังจากที่เราตะลุย เมืองลาวเราก็ได้เดินทางออก ประเทศสู่ประเทศไทย อย่างปลอดภัย โอ้ยไปกับพี่กุ๊ก สุดยอดเลยครับ โหดมันฮา หาที่พงที่พักหาที่อยู่ที่กิน กินกลางดินอยู่กลางดินกินกลางทราย โอ้คักหลาย นี่นะฮะ แล้วกลับขึ้นมาสู่ด่าน ช่องเม็ก โอ้อันนี้ก็นำเสนอจ้างที่จะไปหา โอ้โหถ่ายกับป้ายคนแก่ก็อย่างเงี้ยครับ ไปลาวก็จอดถ่ายแต่กับป้าย ผมก็ไม่เข้าใจแกเหมือนกันว่าทำไมจะต้องถ่ายกับป้ายด้วย
สาวลาวไต
เห็นไหมฮะ
หัวใจให้แค่น้อง
เรา ออกหนองคาย แล้วก็มาเข้าด่านอุบล
ด่านช่องแม็ก
ตอนนี้ 5:30 เราเดินทางข้ามอย่างปลอดภัยนะฮะมากันแค่2ลำ ไม่จำเป็นต้องมาในรูปแบบของคาราวานนะด่านนี้เนาะ ออกได้ แต่ว่าเข้าเราเข้าหนองคายแต่ว่าถ้าเข้า ฝั่งนี้รู้สึกว่าจะต้อง
เข้าแบบคาราวานนะ
ใช่ใช่ถ้าจะเข้า
เมื่อ
ลาวใต้
แต่5 ปีที่แล้วแบบเข้าแบบ
เดี่ยวๆก็ได้
เสรีมากเลย
ไปไอ้เฮา เดินทางกลับ
เดี๋ยว
อย่างอีก โอ้เซลฟี่อีกแล้ว ความบันเทิงของผมกับพี่กุ๊กยังไม่จบแค่นี้นะฮะหลังจากที่ข้ามด่านที่ช่องเม็กมา ตอนนี้เวลา 6 โมงเย็นนะครับพี่กุ๊กบอกว่าโอ้อยากมาสักการะวัด ภูพร้าวนะครับเป็นวัดที่ ศิลปะสวยสดงดงามมากๆโหมแล้วก็ฝั่ง ตอนกลางวันนี้ก็จะมองเห็นวิวนะฮะแสงกำลังสวยเลย ตรงนี้จะเป็นวัดที่ มี เรืองแสงตอนค่ำคืนนะฮะถ้าตอนคืนนี้ก็จะ มีเรืองแสง สวยมากๆเลยนะฮะ โอ้โชคดีจังอากาศเย็น นักท่องเที่ยวเยอะมากๆใครก็อยากมา เยี่ยมชมนะฮะสถาปัตยกรรมที่สวยงามแบบนี้ ดูฮะ พวกผมก็ยังมาทันกันอยู่นะ อุตส่าห์บิดหน้าตั้งมาเลยฮะ ในที่สุดเราก็มาถึง